ปีนี้นะฮะ ELMA สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ถ้าเกิดท่านดูธีมนะฮะ Beyond Boundary by Digital Logistics นะฮะ ก็คือจะเน้นมาที่เกณฑ์ที่สี่ นะฮะ ถ้าเกิดท่านที่เคยอ่านหรือว่าเคยเข้าร่วมในปีที่ผ่านมาเนี่ย เกณฑ์ที่สี่เนี่ยจะมีเพียงแค่สอง ประเมินเกณฑ์การประเมินนะฮะ แต่ปีนี้คือจะเพิ่มอีกสามข้อเป็นทั้งหมดห้าข้อนะครับ แล้วก็สัดส่วนคะแนนก็เพิ่มเช่นเดียวกันนะฮะ เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนทั้งหมดนะครับ นี้มาดูว่าเกณฑ์ที่สี่เนี่ยคือ การใช้ระบบสารสนเทศนะฮะและเทคโนโลยีที่สนับสนุนกิจกรรมด้านโลจิสติกส์นะครับ ก็มีด้าน Information System กับด้านเทคโนโลยีนะฮะ อันนี้รายการที่หนึ่งเนี่ยยังคงเหมือนของปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือจะเป็นเน้นทางด้าน Track and Trace นะฮะว่า มีความสามารถในการติดตามตรวจสอบสถานะกระบวนการทำงานนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าหรือบริการเนี่ยอยู่ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ธุรกิจขนส่ง หรือว่าธุรกิจ warehouse ว่าตอนนี้สินค้าของตัวเองนั้นมีระดับสต็อกอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะหรือว่าจะเป็นทางด้าน ส่งของออกต่างประเทศนะฮะก็จะสามารถตรวจสอบได้ โดยข้อที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีระบบหรือเครื่องมือนะฮะ ในการติดตามและตรวจสอบสถานะ โดยที่ใช้เฉพาะภายในองค์กร เห็นกันเองเฉพาะภายในองค์กร ก็จะได้ข้อที่หนึ่งไป โดยยังไม่ อนุญาตให้ทางคู่ค้าหรือว่าลูกค้าเนี่ยได้เห็นด้วยนะฮะถ้าข้อที่สองก็คือก็จะเหมือนข้อที่หนึ่งเลย แล้วเพิ่มคำว่าและเข้ามานะครับ ก็คือและลูกค้า สามารถเข้าถึงระบบหรือเครื่องมือติดตามสถานะของบริการหรือสินค้าดังกล่าว และตรวจสอบสถานะเองได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่าเน้นตัว data visualization ว่า ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เองว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ไม่จำเป็นจะต้องโทรเข้ามาถามของคนของบริษัท แล้วก็คอยตอบคำถามนะฮะ ส่วนข้อที่สามนี่ก็จะ เหมือนกับข้อที่หนึ่งนะฮะแต่เพิ่มคำว่าและลูกค้ารวมถึงคู่ค้าด้วยนะฮะในโซ่อุปทานจะต่างจากข้อที่สองตรงที่ว่าข้อที่สองมีเฉพาะลูกค้าอย่างเดียวที่สามารถเข้ามาตรวจได้ มีความสามารถในการมองเห็นสถานะของข้อมูลของสินค้าและบริการนะฮะอันนี้ให้อนุญาตให้คู่ค้าก็มองเห็นได้ด้วยนะและที่สำคัญยังมีและต่ออีกสองและนะฮะและตรวจสอบสถานะเองได้โดยข้อมูลดังกล่าวนั้นต้องมีการรวบรวมนำเสนอในรูปแบบที่เป็นประโยชน์นะฮะสำหรับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคู่ค้าหรือว่าตัวบริษัทเองนะและสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันนะในการทำอะไรฮะในการวางแผนพัฒนาประสิทธิภาพในการดำเนินงานได้ครับอันนี้คือการจะได้ข้อสามนี่ก็จะมีเงื่อนไขเยอะหน่อยนะถ้าเกิดว่าท่านผู้เข้าร่วมก็พอเดาได้ว่าใครทำข้อสามได้ก็จะได้คะแนนเยอะสุดใน ในรายการที่ หนึ่ง นี้นะฮะ ส่วนรายการที่ สอง ของเกณฑ์ประเมินที่ สี่ นะครับจะเป็นทางด้าน Logistics Solution นะฮะ เกณฑ์นี้เนี่ยเป็นรายการประเมินที่สองเนี่ย เหมือนปีที่แล้วแต่ว่ามีเพิ่มข้อย่อยขึ้นมา หนึ่ง ข้อนะคือข้อที่ สอง ที่เพิ่มเข้ามานะแต่เดิมนั้น ระบุว่าการจะได้ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะง่ายก็คือว่าใช้โปรแกรมพื้นฐานสำเร็จรูปทั่วไปคำว่าทั่วไปนี่คือทั่วไปจริงๆ เช่น Microsoft Excel Microsoft Access อะไรพวกนี้นี่คือในการทำ Worksheet ในการทำ Database ในบริษัท ในการดูแลข้อมูลของบริษัทนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้โปรแกรมพื้นฐานสำเร็จรูปแล้วนะฮะ มาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมโลจิสติกนะฮะของหลักของบริษัทนะฮะก็จะได้ข้อที่หนึ่งไป ส่วนข้อที่สองเนี่ยคือที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะว่า ในกรณีที่ มีการพัฒนา ระบบ information technology นะฮะ ขึ้นมาระบบ ไอ ที ขึ้นมาเองนะฮะ โทษนะไม่ไม่ได้พัฒนาเอง แต่ว่ามีการพัฒนาขึ้นมาโดยการมีกำหนดความต้องการที่ชัดเจนฮะตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าจะให้ vendor ที่ทางด้านถ้าเป็นบริษัทขนส่งนะฮะก็จะเป็นด้าน ที เอ็ม เอส หรือว่า Transportation Management System เข้ามาใช่ไหมแล้วก็จะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนบางอย่างที่เขามีอยู่แล้วนี่ก็คือต้องมีการกำหนดความต้องการที่ชัดเจนว่าบริษัทเนี่ยดำเนินการอย่างไร แล้วทาง vendor จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรนะฮะเพื่อที่จะให้ทำตาม สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ หรือว่าถ้าเป็นทางด้าน warehouse ก็จะเป็น warehouse management system นะฮะ ซึ่งก็ หรือว่าจะเป็นการจ้าง บริษัทโปรแกรมเมอร์เข้ามาเขียนเองก็ได้และนี่คือเป็นการกำหนดความต้องการที่ชัดเจน แต่ยังไม่จัดเป็นนวัตกรรมนะในการที่จะได้ข้อที่ สาม ก็คือต้องเป็นนวัตกรรมนะเป็น innovation ทางด้าน information technology หรือว่าทางด้าน ไอ ที นะครับที่ใช้ภายในองค์กรและเชื่อมต่อกับ ลูกค้าและก็คู่ค้านะฮะใน supply chain โดยที่นวัตกรรมดังกล่าวต้องเกิดจากแนวคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาหรือประสิทธิภาพนะฮะขององค์กรภายในองค์กรเอง นะอันนี้คือที่เขาเน้นนี่คือว่าเป็นนวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นมาเอง แต่ไม่จำเป็นต้องลงมือเขียนเองนะก็คือสามารถที่จะไปมีความร่วมมือกับ สถาบันการศึกษา หรือว่าจะเป็นจ้างบริษัทเข้ามาเขียน แต่ว่าต้นคิดว่าอยากจะทำอะไรเพื่อที่จะแก้ปัญหาบางอย่างของบริษัทเอง หรือว่าจะปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเองขึ้นมานะฮะ ข้อที่ สี่ ก็จะคล้ายกับข้อที่สามนะครับแต่จะเพิ่มขึ้นมาว่ามีการเชื่อมต่อกับหน่วยงานอื่นๆ ในโซ่อุปทานอย่างน้อย หนึ่ง หน่วยงาน นะฮะ ส่วนข้อที่ ห้า นี่ก็คือจะ มีเงื่อนไขมากที่สุดนะฮะก็คือมีนวัตกรรมทางด้าน Information Technology นะฮะภายในองค์กรและเชื่อมต่อกับลูกค้าหรือหน่วยอื่นๆ ภายใน supply chain โดยไม่เพียงแค่เชื่อมต่อเท่านั้นต้องสามารถแสดงให้เห็นได้ด้วยว่าคุณ สามารถใช้ประโยชน์ในการวางแผนนะฮะและในการเพิ่มประสิทธิภาพ หรือพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานร่วมกันภายในโซ่อุปทาน ไม่ใช่เฉพาะพัฒนาของบริษัทตัวเองเท่านั้น ถึงจะได้ข้อที่ ห้า มา ซึ่งก็จะมีความท้าทายนะว่าถ้าสามารถทำได้จุดนี้เนี่ยก็ จะได้คะแนนเยอะที่สุดนะฮะ มาดูเกณฑ์รายการประเมิน ที่มีใหม่ในปีนี้นะฮะที่ เสนอขึ้นมาเพราะว่าเป็นธีมทางด้าน ดิจิทัลเทคโนโลยีนะฮะก็คือระดับการใช้ ดิจิทัลเทคโนโลยีโดยนิยามก่อนว่า เทคโนโลยีดิจิทัลนี่หมายถึงอะไรบ้างก็จะหมายถึงเครื่องมืออุปกรณ์นะคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แท็บเล็ตโปรแกรมคอมพิวเตอร์สื่อออนไลน์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสื่อสารการปฏิบัติงานการทำงานร่วมกันนะครับหรือว่าใช้พัฒนากระบวนการทำงานระบบงานองค์กรให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพนะฮะ โดยมีเพียงแค่สามข้อย่อยนะครับก็ โดย keyword อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคือคำว่า เชื่อมโยงข้อมูลโดยอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดว่าท่านสังเกตว่าเมื่อกี้นี้เกณฑ์ประเมินที่สามข้อสุดท้ายเนี่ยจะพูดถึงการเชื่อมโยงข้อมูลใช่ไหมซึ่งเขาไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นอัตโนมัติหรือไม่นะฮะ นั่นอาจจะเป็นส่งอีเมลก็เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วว่า เชื่อมโยงระหว่างบริษัทกับคู่ค้าหรือกับลูกค้านะครับระดับวางแผนระดับกลยุทธ์นั่นคือ เกณฑ์ประเมินก่อนหน้าแต่ตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าจะเน้นตรงที่ ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีในการเชื่อมโยงแล้วก็ทำให้เป็นอัตโนมัติคำว่าอัตโนมัติก็หมายความว่าจะต้องมีขั้นตอนการทำด้วยมือหรือว่า manual operation น้อยที่สุดนะฮะเช่นการจะถ่ายโอนข้อมูลจากระบบหนึ่งไปอีกระบบหนึ่งถ้าเกิดว่าจะต้องมีการ import ไฟล์แล้วก็ไป export ไฟล์อย่างนี้เนี่ยก็ไม่จัดว่าเป็นอัตโนมัตินะก็จะถือว่ายังไม่ใช่ในข้อนี้นะฮะโดยมีสามข้อย่อยข้อที่หนึ่งก็คือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างแผนกภายในบริษัทเอง นะ ระหว่างบางแผนกนะฮะ ข้อที่สองมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลครอบคลุมทั้งองค์กรทุกแผนกเลย นะทุกแผนกนะไม่ว่าจะเป็นแผนกขายแผนกให้บริการลูกค้านะครับแผนกทางทางด้านโลจิสติกนะกิจกรรมหลักนะครับแล้วก็แผนกต่างๆที่มีอยู่ในบริษัทต้องครอบคลุมทั้งองค์กรถึงจะได้ข้อที่สองนะฮะส่วนข้อที่สามเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขที่สูงขึ้นมาอีก นะฮะว่า สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับลูกค้าและคู่ค้าใน supply chain ได้ด้วยนะฮะซึ่งไม่ได้ระบุว่าต้องครอบคลุมทั้ง supply chain นะแต่ว่าให้มีลูกค้าและก็คู่ค้าอยู่ใน supply chain ที่สามารถเชื่อมโยงได้ก็จะตกอยู่ในข้อที่สามได้นะครับ ต่อมานะฮะเป็นรายการที่สี่ นะรายการที่สี่ จะเป็นคำว่า digital integration นะหรือว่าการบูรณาการทางดิจิทัลนะฮะแล้วก็ intelligent operation นะอันนี้จริงๆปัจจุบันคือรวมกันอยู่ในในรายการเดียวกันก่อนนะฮะเพราะว่า ในประเด็นของด้าน intelligent operation เนี่ยที่ใส่เข้ามานี่เหมือนกับว่าทางกรมต้องการจะส่งเสริมให้เห็นว่าเราอยากจะเน้นตัวนี้เป็นตัวชูโรงขึ้นมานะฮะแต่เข้าใจว่าปัจจุบันอาจจะ มีจำนวนน้อยมากที่จะสามารถทำได้นะฮะเราจึงใส่ไว้เป็นเพียงข้อย่อยข้อหนึ่งที่อยู่ในรายการที่สี่เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้รู้ว่าทางกรมก็อยากจะให้เน้นทิศทางนะของการดำเนินการทางโลจิสติกส์เป็นทิศทางนี้นะฮะดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยก็จะเน้นที่ process optimization นะ process optimization คือมีการ optimize process ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการวางแผนการขนส่งนะฮะหรือว่าการจัดการคลังสินค้าหรือว่าการ นำเข้าส่งออกสินค้าตรงนี้นะฮะก็จะมีกระบวนการทั้งหมดนะฮะถ้าเกิดว่าโดยประเด็นก็คือว่าเมื่อรายการที่สามเนี่ยเน้นที่มีการเชื่อมโยงหรือว่า connectivity ของ แต่ละหน่วยงานภายในองค์กรเอง หรือว่าภายในระหว่างคู่ค้า หรือว่าภายในโซ่อุปทานแล้วเนี่ย ก็เชื่อมโยงข้อมูลแล้วควรจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ว่า ถ้าเกิดเชื่อมข้อมูลแล้วมีข้อมูลเยอะเพียงพอเห็นว่ามันมี bottleneck อยู่ตรงไหน มีความล่าช้ามี delay หรือว่ามีความ ไม่มีประสิทธิภาพอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณก็ควรจะทำให้มันมีประสิทธิภาพ คุณจะ optimize มันได้นะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ต้นทุนต่ำที่สุด งานส่งได้รวดเร็วที่สุดนะตรงเวลาประมาณนี้นะนี่คือเรื่องเกี่ยวกับการทำ process optimization ซึ่ง ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้เนี่ยก็ต้องชี้แจงมาว่าใช้ในการปรับปรุง optimize กระบวนการใดนะอาจจะเป็นกระบวนการบางอย่าง นะเช่นในการวางแผนการจัดเส้นทางขนส่งสินค้า หลายจุดเป็นต้นนะฮะหรือว่าการทำงานในคลังสินค้านะฮะ อันนี้คือเน้นที่ภายในองค์กรนะฮะโดยคิดค้นโดยองค์กรเองด้วยนะกระบวนการที่ว่านะครับ ส่วนข้อที่ข้อย่อที่สองนะฮะก็จะเป็นการใช้เทคโนโลยี นะก็คือสำหรับกระบวนการทางโลจิสติกส์นะซึ่งภาษาไทยจริงๆแปลไม่ค่อยตรงกับภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะจริงเน้นที่ภาษาอังกฤษคือคำว่า process optimization คือ optimize process ได้เหมือนกับข้อที่หนึ่งเลยเพียงแต่ต่างกันตรงที่ว่าข้อที่หนึ่งนั้นเป็นเพียงแค่ภายในองค์กรนะข้อที่สองคือเกี่ยวข้องกับในโซ่อุปทานนะเกี่ยวข้องกับ supplier ของเราหรือว่า vendor ของเรา แล้วก็เกี่ยวข้องกับ ลูกค้าของเรานะ ข้อที่สามนะครับก็คือทางด้าน intelligent operation นะว่าถ้าเกิดว่า มีการดำเนินงานอัจฉริยะนะฮะเช่นถ้าเป็นฝั่งคลังสินค้า เช่น unmanned warehouse นะ warehouse ที่เริ่มทดลองเอาระบบที่ไม่ใช้คนเข้ามานะฮะ นะก็อาจจะตกอยู่ในข้อนี้ได้นะครับ หรือว่า intelligent storage equipment นะถ้าเป็นฝั่งขนส่งก็จะเป็นยานพาหนะที่มีระบบนำทางนะซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่น่าจะมีนะฮะ vehicle equipped with information acquisition system เป็นต้นนะครับ ต่อมารายการที่ห้านะฮะอันนี้คือเนื่องมาจากกรรมการเล็งเห็นว่ามีพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะซึ่งก็ค่อนข้างจะใหม่สำหรับทุกๆหน่วยงานทุกภาคส่วนเลยนะฮะนี่เรามารู้จักกันนิดนึงว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคือข้อมูลที่เกี่ยวกับบุคคลที่ทำให้สามารถระบุตัวบุคคลนั้นได้ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะฮะซึ่งไม่ใช่ของฟรีที่คุณจะเก็บไว้ตลอดชีวิตนะคือถ้าคุณเคยเป็นลูกค้าคุณแล้วเคยเซ็นสัญญาไว้เคยให้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อีเมลรายละเอียดต่างๆไว้เนี่ย นะคุณไม่มีสิทธิ์จะเก็บไว้ถาวรนะฮะจะต้องมีเพราะพรบนี้จะเข้ามาคุ้มครองส่วนนี้ว่าคุณไม่สามารถเอาข้อมูลไปเป็นของตัวเองได้นะเพียงแค่เพราะว่าเขาเคยเป็นลูกค้าคุณเท่านั้นนะฮะ โดยจะมีอยู่สามปาร์ตี้ในพรบนี้ที่กล่าวถึงนะครับก็คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะก็คือรวมถึงลูกค้ารวมถึงพนักงานในบริษัทด้วยนะเพราะว่าแผนก เอช อาร์ เนี่ยก็เก็บข้อมูลของพนักงานบริษัทใช่ไหมถ้าพนักงานเขาลาออกไปหรือเกษียณไป แล้วคุณจะจัดการอย่างไรนะไม่ควรที่ต้องเก็บไว้นะฮะ โดยเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นให้ความยินยอมเท่าที่เหมาะสมรับทราบและใช้สิทธิ์ที่มีอันนี้คือตามพรบนะฮะ ส่วนปาร์ตี้ที่สองก็คือ Data Controller คือควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งก็คือท่านในบริบทนี้ก็คือทุกท่านที่อยู่ในบริษัทฝั่งที่ ให้บริการทางด้านโลจิสติกนะครับว่ามีมาตรการดูแล Security ที่เหมาะสม จัดทำเก็บรักษาบันทึกรายงานนะฮะอันนี้คือส่วนนี้คือตรวจสอบได้ว่าท่านมีมาตรการอย่างไรเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็มีการจัดทำบันทึกรายงานอย่างไรนะเกี่ยวกับทางด้านการควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะ ปาร์ตี้ที่สามเนี่ยคือ data processor แปลว่าผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งถ้าข้อมูลที่ว่าเนี่ยเก็บอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ที่บริษัทท่าน Data Processor ก็ต้องเป็นคนของท่านนั่นเอง คือแผนก ไอ ที เป็นผู้รับผิดชอบว่ามีมาตรการดูแล Security อย่างไรที่ถ้าเกิดว่ามีคนแฮ็กเข้าไปแล้วเอาข้อมูลออกไปได้หมดเนี่ยนะแล้วแสดงว่าท่านหละหลวมในด้านนี้แล้วไม่มีมาตรการดูแล Security ที่ดีพอนะนี่คือจะตรวจทางด้านมาตรการนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะฮะใช้ Cloud Service นะใช้อยู่บน Google หรือบนตัว commercial อื่นๆ ทั่วไปนะฮะที่เป็นทางด้าน Cloud Service เนี่ยก็จะต้องไปดูว่าแล้ว Cloud Service ที่ท่านเลือกใช้เนี่ยมีมาตรการทางด้าน Security อย่างไรนะคือต้องตรวจทั้ง สาม ส่วน เพราะว่าทั้งหมดนี้คือเก็บข้อมูลของลูกค้าเรา หรือเก็บข้อมูลของ ข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะของพนักงานในบริษัทนี้เป็นต้นนะครับก็รวมถึงด้วย โดยตรวจมีอยู่ สี่ ข้อนะข้อที่ หนึ่ง ก็คือว่าองค์กรเนี่ยมีนโยบายหรือเปล่านะดูระดับนโยบายเลยว่าจะต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ข้อที่ สอง มีการเผยแพร่ความรู้ด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่บริษัทท่านเนี่ย มีนโยบายเนี่ยให้แก่ผู้อื่นได้รับทราบนะฮะ ข้อที่สามนะครับองค์กรมีเอกสารข้อปฏิบัติในการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล นะในที่นี้ข้อปฏิบัตินี่หมายถึงในระดับปฏิบัติการแล้วนะว่าทุกแผนกอะไรที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยท่านมีเอกสารว่าต้องทำอย่างไร เช่นแผนก เอช อาร์ ท่านจะต้องเก็บข้อมูลอย่างไรแล้วเก็บได้แค่ไหน แล้วก็ถ้าเกิดมีคนร้องขอว่าไม่ให้เก็บให้ทำลายทิ้งขอถอนออกก็ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเกษียณแล้วต้องทำอย่างไรนี่ เอช อาร์ นะฮะแผนก ไอ ที ก็ต้องมาดูว่าท่านทำเกี่ยวเว็บไซต์ ถ้าเกิดคนเข้ามาดูเนี่ยมีมาตรการด้านคุกกี้อย่างไรนะจะต้องมีการปรับปรุงอย่างไร ต้องแจ้งให้ท่านผู้ใช้ทั่วไปทราบด้วย นะฮะเพราะว่าเนื่องมาจากพรบตัวนี้นะฮะ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยก็ ถ้าเกิดทำทั้งหมดแล้วเนี่ยมันตรงตามพรบถูกกฎหมาย หรือไม่นะฮะก็คือจัดการข้อมูลส่วนบุคคลเป็นไปตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสองห้าหกสอง ไม่นะครับ โดยเมื่อกี้ที่ที่กล่าวมานะว่าหน่วยงานในองค์กรเนี่ยนะเช่นแผนกขายแผนกการตลาดหรือว่าแผนกการให้บริการลูกค้าหรือ customer service พวกนี้นะฮะหรือว่าแผนกบุคคลเนี่ย หรือ ไอ ที นะฮะดูแลในเว็บไซต์เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีการปรับปรุงระเบียบข้อปฏิบัตินะที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไร อย่างเว็บไซต์มีนโยบายความเป็นส่วนตัวเปลี่ยนแปลงนโยบายคุกกี้อย่างไร ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ท่านเข้าไปดูเว็บไซต์ของไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยท่านจะสังเกตว่า ต้องมีอะไรบางอย่างให้เรามากดยินยอมเรื่องคุกกี้คุกกี้นะฮะคือถ้าไม่ยินยอมมันก็จะไม่หายไป ก็เพราะว่าพรบตัวนี้เนี่ยแหละนะว่าคือทุกเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะเอาขึ้นมาว่ามีการปรับปรุงนโยบายแล้วนะ นะโดยตัวอย่างนะฮะ บอกว่าของ Google Facebook Microsoft นะฮะ เอ ดับเบิลยู เอส นี่คือ Amazon นะฮะ Web Service นะครับบอกว่าตัวอย่างของสี่บริษัทนี้เนี่ยที่ทำทางด้านนี้นะซึ่งพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ว่าเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับพรบที่ใช้อยู่ในฝั่งประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะนั่นก็จะเป็นอ่ามันก็จะ คล้ายกันตรงกันนะครับว่า สี่บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยมีการอัปเดตก็คือปรับปรุงนะฮะ term และ contractual protection นะฮะในการทำสัญญา มีการปรับปรุงเทอมในสัญญานะฮะอัปเดต client checklist checklist ของลูกค้าเนี่ยแต่เดิมเคย checklist เกี่ยวอะไรบ้างก็ต้องเพิ่มเรื่องนโยบายส่วนบุคคลเข้าไป ให้เขาทราบว่าบริษัทจะเก็บข้อมูลอะไรไว้อย่างไร และสามารถจะขอถอนออกได้อย่างไรนะฮะ เสริมสร้างการทำ safeguard ให้แข็งแรงมากขึ้น เตรียม incident response นะฮะอันนี้กรณีที่ถูกแฮ็กหรือว่าเกิดอุบัติการณ์ใดๆขึ้นมาเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลที่บริษัทท่านดูแลอยู่ แล้วท่านจะตอบสนองอย่างไรนะฮะอันนี้คือระดับบริษัทใหญ่ๆเขาทำกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็ผู้ใช้สามารถควบคุมการใช้ข้อมูล user transparency คือผู้ใช้อย่างลูกค้าท่านสามารถที่จะติดต่อทางช่องทางไหน เพื่อที่จะขอเอาข้อมูลตัวเองออกไปหรือห้ามใช้ ต้องสามารถอนุญาตให้เขาควบคุมข้อมูลตัวเองได้นะฮะ หรือว่าจะขอรับรองเป็นระดับสากล privacy shield นะครับ ต่อมาเป็นเกณฑ์ประเมินที่ห้านะฮะการให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์นะครับ ส่วนนี้เนี่ยกรรมการของ ELMA ปีนี้ก็ให้ความสำคัญมาก เพราะว่าโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่แย่ลงเนี่ยว่าอยากจะรู้ว่าแต่ละบริษัทเนี่ย lay off คนออกไปประโยชน์เลยไหม หรือว่ามีระบบการอย่างไรในการที่จะดูแลทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งมีความสำคัญต่อบริษัทท่านอย่างมากนะฮะมีสัดส่วนคะแนนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายการที่หนึ่งนะฮะก็ดูที่แผนงานและระบบด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับข้อย่อที่หนึ่งนะฮะมีแผนปฏิบัติงานด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ นะโดยที่ keyword ที่ผม มองนะฮะก็คือตัวแผนระยะสั้นกลางยาวเนี่ยต้องแจ้งมาให้ได้ ว่าระยะสั้นของท่านคืออะไร ระยะกลางระยะยาวนะฮะไม่ใช่มีแต่แผนธรรมดาเราไม่รู้อันไหนสั้นอันไหนกลางอันไหนยาวนะครับ ข้อที่สอง นะมีระบบด้านการวางแผนกำลังพลนะฮะหรือว่า man power planning นะครับแล้วก็มีระบบการวิเคราะห์งาน job analysis นะว่าในการจะทำงานเช่นขนส่งเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะเสร็จปุ๊บพอทำรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วต้องมีตำแหน่งอะไรบ้างนะแล้วแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรบ้างจึงนำมาถึง job description นะข้อที่สาม มีระบบสรรหาบุคลาบุคคลนะฮะหรือ recruitment ระบบการคัดเลือกบุคคลว่ามีระบบอย่างไรเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับว่าดูคะแนนภาษาอังกฤษไหมหรือว่าจะต้องผ่านการทดสอบอะไรอย่างไรนะฮะแล้วเกณฑ์ในการสัมภาษณ์อย่างไรนะครับ ให้สอดคล้องกับการทำงานของบริษัทนะฮะแล้วก็มีระบบ orientation ระบบปฐมนิเทศพนักงานใหม่ ว่าจะเป็นประเภท on the job training หรือว่าเป็นลักษณะ classroom setting ในหัวข้อเรื่องอะไรบ้างนะครับทางด้านการปฐมนิเทศนะฮะ แล้วก็ให้รู้จักกับ บุคคล ระดับผู้บริหารระดับ middle management นะฮะแล้วก็เพื่อนร่วมงาน ข้อที่ห้านะฮะก็จะ บริษัทมี เค พี ไอ นะหรือว่าดัชนีชี้วัดการทำงานรายบุคคล ในแต่ละตำแหน่งนะครับหรือว่ามีหรือจะมีการสร้างเป็น skill matrix นะเพื่อพัฒนาศักยภาพการทำงาน นะหรือระบบการวัดผลการปฏิบัติงานนะข้อที่หกนะครับ มีแผนและระบบให้ความรู้การฝึกอบรมนะซึ่งผมจะชี้ให้เห็นว่ารายการที่หนึ่งของเกณฑ์ที่ห้าข้อที่หกเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญมากถึงขนาดว่าขยายไปเป็นรายการที่สองของเกณฑ์ประเมินที่ห้าอีกทีหนึ่งเน้นที่ด้านการฝึกอบรมอย่างเดียวเลยนะฮะ นั้นเมื่อถ้าทำส่วนนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งข้อหก รายการที่หนึ่งนะแล้วก็รวมถึงรายการที่สองด้วยนะฮะอันนี้คือชี้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญมันถึงได้ย้ำมาสองรอบนะครับ นะโดยที่อบรมอะไรก็ต้องอบรมให้มันสอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพทางด้านโลจิสติกส์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานหรือกิจกรรมหลักของบริษัทนะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะบริษัทมีระบบการรับฟังความต้องการและข้อคิดเห็นของบุคลากร อันนี้ต้องให้เป็นระบบว่าทำอย่างไรถึงจะ สามารถให้ ครับต่อมาข้อที่แปดนะฮะ บริษัทมีการแสดงกฎระเบียบและความรับผิดชอบของพนักงานรวมถึงบทลงโทษและประกาศให้พนักงานรับทราบอย่างทั่วถึง โดยข้อนี้เนี่ยจะเชื่อมโยงกับข้อถัดไปนะเพราะว่า มีกฎระเบียบและความรับผิดชอบของพนักงานนะถึงบทลงโทษว่าจะมีการภาคทัณฑ์อย่างไรทางวินัยจะลดเงินเดือนหรือว่าจะไล่ออกหรือจะพักงานอย่างไรนะฮะนี่คือต้องมีกฎมีระเบียบนะฮะเพราะเชื่อมโยงกับการที่ มีการ จะอยู่อีกเกณฑ์หนึ่งนะฮะมีการตรวจสอบภายในนั่นได้เป็นรายการที่สองนะฮะ ข้อที่เก้านะฮะบริษัทมีการตรวจสุขภาพหรือและหรือนะฮะสารเสพติดพนักงานตามกำหนดระยะเวลานะครับอันนี้อาจจะเน้นไปที่ระดับปฏิบัติงานเช่นคนขับรถคนขับรถขนส่งนะหรือว่าพนักงานที่อยู่ในคลังนะครับ ทางด้านสารเสพติดนะแต่ถ้าตรวจสุขภาพนี่คือก็ก็ดูได้หมดทุกพนักงานทุกคนนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบนะฮะบริษัทมีระบบสืบทอดตำแหน่งนะฮะที่สำคัญคือมี career path ให้เขานะว่าไม่ใช่เข้ามาปุ๊บมีตำแหน่งนี้เป็นพนักงานคลังแล้วก็ไม่มีทางเติบโตถ้าอย่างนี้ท่านก็อาจจะไม่ได้คะแนนส่วนนี้นะว่าดูแต่ละตำแหน่งว่าเขามีการเติบโตเส้นทางขึ้นไปได้ อย่างไรนะขึ้นไปเป็น supervisor ขึ้นไปเป็น manager ได้ไหมนะฮะ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับมีการวางแผนกำหนดชั่วโมงทำงานวันหยุดนะฮะแล้วก็มีการดำเนินการตามแผนอย่างเหมาะสมนะฮะ ข้อที่สิบสองมีการส่งเสริมทางด้าน Happy Workplace นะฮะหรือว่าสนับสนุนภาษาไทยคือการสร้างสุขภาวะอันดีของพนักงานในที่ทำงานนะครับ นะหรือเครื่องมืออื่นๆคือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทางด้าน Happy Workplace หรือว่าตัวที่เทียบเท่าตัวอื่นนะฮะท่านก็แจ้งมาว่าคืออะไรที่จะเทียบเท่าตัวนี้นะฮะโดย Happy Workplace ซึ่งมี แปด ด้านนะครับมี Happy Money Happy Family Happy Society Happy Body นะ Happy Heart Happy Soul Happy Relax แล้วก็ Happy Brain ทั้งหมดเนี่ยก็คือเพื่อให้ บุคลากรของบริษัทท่านเนี่ย สามารถทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เพราะว่าเขา ไม่มีหนี้หรือมีหนี้น้อยที่สุดนะฮะครอบครัวดีนะเนื่องมาจากว่าท่านอาจจะสนับสนุน การศึกษาบุตรนะเป็นต้นนะฮะแล้วก็สังคมดีร่างกายแข็งแรงจิตใจดีจิตวิญญาณดีนะฮะสมองดีด้วยนะฮะก็คือได้มีการเรียนรู้มีการอบรมอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะฮะท้าทายสมองของพนักงานแต่ละท่านเป็นต้นนะครับ ข้อที่สิบสามเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบริหารความเสี่ยงนะก็จะคล้ายๆกับเกณฑ์ก่อนหน้านี้คำว่าความเสี่ยงเหมือนกันแต่นี้เป็นทางด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์หรือระบบการจัดการทุนมนุษย์นะฮะถามว่าความเสี่ยงทางด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์มีอะไรบ้างนะครับก็อาทิเช่น ถ้าเกิดว่า เกิดการขาดผู้สืบทอดในตำแหน่งโดยเฉพาะตำแหน่งที่สำคัญในองค์กรเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยท่านจะทำยังไงท่านจะเลื่อนคนรองขึ้นมาหรือว่าท่านจะเอายังไงนะอันนี้คือต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะครับถึงจะพิสูจน์ข้อที่สิบสามนี้ได้นะฮะข้อที่สอง ภาวะจำนวนพนักงานมากล้นเกินความจำเป็นนะจนเป็นภาระด้านต้นทุนนะเช่นช่วงเศรษฐกิจมันแย่เนี่ยงานคนแต่เดิมมันเยอะแล้วท่านจะทำยังไงท่านจะบอก lay off ให้หมดเลยหรือว่าจะมีการโยกเปลี่ยนตำแหน่งงานหรือว่าสลับกันทำงานหรือว่าอย่างไรนะฮะอันนี้คือบริหารความเสี่ยง นะแล้วก็หรือว่าอัตราการออกสูงมากไม่มีใครอยากอยู่กับท่านเลยนะฮะท่านจะทำยังไงนะถ้าเป็นความเสี่ยงทางด้านนี้หรือสรรหาตำแหน่งที่สำคัญได้ยากเกิดการขาดแคลนนะบางตำแหน่งนี่คนแย่งตัวกันนี่เป็นต้นนะฮะว่าท่านจะทำอย่างไรถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นนี่คือการบริหารความเสี่ยงนะซึ่งชี้แจงมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ต่อมาข้อที่สิบสี่มีผลตอบแทนพิเศษหรือ incentive นะเหมาะสมให้แก่บุคลากรบุคลากรภายในบริษัทนะฮะซึ่งปกติ incentive ก็คงมีให้กับแผนกขายแผนกเดียว นะส่วนใหญ่แล้วแผนกอื่นคุณจะมีให้ด้วยไหมหรืออย่างไรนะฮะ ข้อที่สิบห้านะฮะมีการธำรงรักษาไว้ซึ่งพนักงาน employee retention นะทำอย่างไรที่เขาอยากจะอยู่กับท่านไม่มองหาที่อื่นนะฮะเช่น ทำสิบปีได้ทองห้าบาทอย่างเป็นต้นนะฮะ ผมต้องเร่งนิดนึงนะฮะรายการที่สองนะครับของเกณฑ์ประเมินที่ห้านโยบายและการจัดทำแผนการอบรมด้านโลจิสติกส์ตะกี้ที่บอกว่าถ้าทำยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวนะฮะอันนี้คือไปซ้ำกับ ก็จะได้คะแนนฝั่งของเกณฑ์รายการที่หนึ่งด้วยนะฮะ อันแรกนะฮะกำหนดนโยบายในการพัฒนาบุคลากรประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน นะอันนี้คือเป็นการอบรมอาจจะอบรมกันเองให้ senior พนักงานที่ senior หน่อยมาอธิบายหรือว่า management ระดับ manager มาอธิบายนะฮะ ข้อที่สองนะครับเหมือนข้อที่หนึ่งเลยแต่ว่ามีระบบการวัดผลการทำงานและประเมินการทำงานของพนักงานนะครับให้เป็นไปตามการทำงานของบริษัทนะฮะรวมถึงมีการจัดทำ competency ของแต่ละตำแหน่ง นะแล้วก็จะต้องวางไว้ว่า competency ที่ว่าเนี่ยจะพัฒนาคนขึ้นมาได้เนี่ยจะต้องผ่านการอบรมหลักสูตรอะไรที่เหมาะสมตรงต่อ core competency นั้นนะฮะ โดยส่งเสริมพนักงานมีใบประกาศคุณวุฒิตามวิชาชีพในระดับประเทศ นะซึ่งก็จะมีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาค การศึกษานะฮะในการ มีการอบรมพัฒนาคุณวุฒิเหล่านี้อยู่นะฮะแล้วก็ข้อที่สามนะครับเหมือนข้อที่สองเลยแต่ต่างกันตรงที่ว่าเน้นไปที่ระดับนานาชาติ นะนานาชาตินะหลักฐานก็เช่นมีใบ certificate มาหรือว่ามี training log นะของแต่ละคนนะในในบุคลากรที่เกี่ยวข้องโลจิสติกนะฮะหรือว่า trainer self evaluation form นะ รายการที่สามนะครับก็คือดูที่สัดส่วนการพัฒนาบุคลากรอันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนตัวเลขจากปีที่แล้วนะเปลี่ยนให้มันได้ คะแนนได้ง่ายขึ้นนะแต่เดิมนี่คือเปอร์เซ็นต์พวกนี้จะสูงมากเลยนี่คือลดลงมานะฮะว่าข้อที่หนึ่งนะฮะบอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งใช้คำว่าหรือนะหรือนี่แปลว่าจะเป็นบุคลากรสอดคล้องมีการพัฒนาบุคลากรที่สอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพของกิจกรรมโลจิสติกส์หลักนะระดับประเทศ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือนานาชาติ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือทั้งสองอย่างรวมกัน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นไปก็ได้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนี่ก็เหมือนข้อที่หนึ่งแต่เปลี่ยนตัวเลขให้มันสูงขึ้นนิดนึงเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะข้อที่สามเนี่ย จะต่างจากข้อหนึ่งข้อที่สองเพราะว่า ใช้คำว่า หรือเหมือนกัน นะ อันนี้หรือคือระดับประเทศอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับนานาชาติอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ข้อหนึ่งข้อสองนี่คำว่าในประเทศหรือต่างประเทศรวมๆกันเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ กับรวมๆกันอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อที่สามคืออย่างใดอย่างหนึ่งเลยจะเป็นในประเทศอย่างเดียวสามสิบขึ้นไปหรือนานาชาติอย่างเดียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงจะได้นะซึ่งก็ยากขึ้นคะแนนก็จะเยอะขึ้นนะฮะข้อที่สี่ก็เหมือนข้อที่สามได้เปลี่ยนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่ห้าก็คล้ายข้อที่สี่เพียงแต่ว่ามีการรับรองจากหน่วยงานมาตรฐานในประเทศและนานาชาติ รายการสุดท้ายนะครับรายการที่สี่ก็เกี่ยวกับทางด้านอัตราการออกจากงานโดยเฉลี่ยนะฮะ เอ็ม ที โอ ก็วัดจากจำนวนบุคลากรที่ออกจากงานต่อปีนะหารด้วยจำนวนบุคลากรเฉลี่ยคูณร้อยนะครับโดยที่จำนวนบุคลากรเฉลี่ยเนี่ยก็เป็นสูตรที่ระบุเจาะจงแล้วว่าดูว่าท่านมีบุคลากร อยู่ทั้งหมดกี่คนในวันที่หนึ่งธันวาคมกรา ของปีนั้นนะฮะแล้วก็สามสิบเอ็ดธันวาคมของปีนั้นเอามาบวกกันหารสองในตัวอย่างนี้บวกกันหารสองได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหม แล้วคนที่ออกจากงานเนี่ยนับเฉพาะคนที่ออกเองกับไม่ผ่านการทำงานนะฮะหรือให้ออกไม่นับรวมเสียชีวิตนะฮะไม่นับรวมเกษียณ เท่านี้นะครับก็ต่อไปก็จะเป็นเกณฑ์ถัดไปเชิญท่านอาจารย์ด้านดุสิตครับ